สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพัทิพาหมันทวีนะคะ เป็นครูโรงเรียนบ้านห้วยไค้รับผิดชอบการจัดการเรียนการสอนวิทยาการคำนวณและก็คอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะคะ ซึ่งโรงเรียนเรานะคะ สอนในระดับชั้นประถมศึกษาถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ เรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าอะไรคะ
วันนี้หนูมาเขียนโปรแกรมวัดอุณหภูมิการเปิดปิดพัดลม การใช้งานของพัดลมก็จะ ใช้งานแบบ อุณหภูมิภายนอกมากกว่า 28 องศาขึ้นไป ถึงจะใช้งานได้ ถ้าจะปิดการใช้งานก็กดปุ่ม ก็กดสวิตช์1เพื่อปิดการใช้งานของพัดลมค่ะ
นะคะอันที่สองนะคะสี่เหลี่ยม ด้ามสนามไว้สำหรับทำอะไรคะ รับค่าก็คือเป็นข้อมูลนะคะ ข้อมูลรับค่าข้อมูลเข้าออกนะคะ อันที่สามนะคะสี่เหลี่ยมอะไรคะ การประมวลผลการปฏิบัติงานจะใช้หัวข้อนี้นะคะทำอยู่ข้างใน ตัวต่อมานะคะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนไว้ทำอะไรคะ การตัดสินใจว่าใช่หรือไม่นะคะ สุดท้ายคือ สัญลักษณ์ ทิศทางนะคะ หรือว่าลูกศรที่ว่าโปรแกรมเราจะเขียนไปในแนวไหน มาดูโครงสร้างของงานมี3แบบ โครงสร้างที่หนึ่งเรียกว่าโครงสร้าง แบบเรียงลำดับโครงสร้างที่สอง แบบมีเงื่อนไข โครงสร้างที่สาม แบบวนซ้ำ การโครงสร้างแรกนะคะ คือโครงสร้างแบบเรียงลำดับเราจะคิดง่ายๆเหมือนเวลาเราไปซื้อตั๋วรถไฟหรือว่าตั๋วเครื่องบิน เวลาเราเข้าแถวก่อนเราก็จะได้ตั๋วก่อน